สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ เกลือนะ ตั้งแต่วันอังคารใช่ไหมวันนี้วัน อันนี้จริงๆพ่ออ่านวันพฤหัสเนาะคลิปแล้วจะลง ก็ลงวันนี้นี่หว่า ก็ไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เล่น Pokemon เลยนะ ก็เข้ามาเปิดซองก็เกลืออีกคือแบบตอนนี้หมดท้อแท้ในการเล่นมากๆ ก็ ทำได้แค่อัปเดต deck เนาะเราสามารถอัปเดตมิวทูได้คุณพ่อสามารถอัปเดต บานะได้คุณพ่อสามารถอัปเดต ถ้าอัปเดตมาแล้วกับมิวทูมันก็จะเหมือนเดิม มันก็จะคล้ายๆกับคลิปเก่าเนาะคุณพ่อก็เลยเอ๊ะเรายังไม่เคยทำ deck ของ ด็อกเตอร์เลยนี่ใน deck ไฟ deck เบลนเนี่ยก็เลยอ่ะ ม้าใหม่มันเก่ง ก็เลยโอเคมาเล่นม้าใหม่กันดีกว่านะครับก็จะใส่อย่างนี้เนาะ ก็จะใส่เป็นไนเทลคู่กับม้าเหมือนเดิมแล้วก็จริงๆมีแมกมาเป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็ใส่ของเดิมเลยคุณพ่อไม่ได้ใส่ลีฟมาเพราะว่า บางทีอ่ะเราใช้เป็น X Speed แล้วเราต้องใช้กับคู่กับเบลนเพื่อที่จะทำให้มันตีได้130โพนิต้า130ถ้าเราออกหัวได้ก็ นั่นแหละนะครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ คิดว่าน่าจะดีสำหรับคนที่มีของเก่าและเกลือในกล่องใหม่เหมือนคุณพ่อนั่นเองนะครับ มา ลองดูกันว่าจะดีขนาดไหนนะฮะ ว่ามันจะไหวไหมอันจริงๆอยากเล่นการ์ดใหม่นะแต่ว่ายังไม่มาคิดว่ามีโครงการอยู่ว่าอาจจะต้องเปย์จริงๆแล้ว นั่นเองนะฮะก็ถ้าได้เปย์หรืออะไรก็อาจจะ มีคลิปเปิดซองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน เร็วๆนี้ก็คืออาจจะพรุ่งนี้มะรืนนี้เลยนะ <laughs> เพราะทนไม่ได้นะฮะ เจอกับโอ้เขาก็ได้แบตครบเหมือนกันแล้วอ๋อวันนี้มีอีเวนต์นะครับชนะ45ตาก็จะได้ไม่ต้องรวดนะ แค่ชนะ45ตาก็ได้อุ้ย เฮ้ยเขาให้เราเล่นของโปนิต้าคุณพ่อมีโปนิต้าใหม่แค่ใบเดียวจริงๆอย่าใส่เพิ่มเป็น2ใบนะแต่ว่า เปิดไม่ออกนะจ๊ะเปิดไม่ออก นะเจอเด็กเก่าเหมือนกัน เริ่มหลังมาเราสามารถเหยียบด้วยการตี40ได้อะ โคตรโหด โหดโหดมากๆ โอเค โหมือดีนะ ถึงแม้จะไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจาก Pokemon แต่ก็ถือว่าดีนะ อือฮึ เทิร์นหน้าเราหมดมือเลย ม้าใหม่ใส่ 2G นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันก็จะ ทอยเต๋าออกหัวตี40ว้า ปุ๊บ ฝั่งนู้นก็เริ่มเหมือนก็จะ set board ได้แล้วเหมือนกันเนาะ ก็ใช้มิวทูเอ้ยมีที่มิวทูเนียสฟาร์มไป ถ้ามังกรเขามาได้แล้วก็เหนื่อย โอ้ยอ่ะสวยอยู่นะ หมดมือ <laughs> โคตรขู่ ขู่จัดจัดออกหัวตี100นะฮะ อ้อ อ้อ อะไรครับเนี่ย ดวงเนาะดวงแบบนี้ยังจะเล่นอีก ฟาร์มไล่ยกของใหญ่เลยนะฮะ ใบนี้ก็ดีนะใบใหม่ใบนี้ก็น่าอุ้ยมาแล้วนะก้อนเนี่ย ยิ่งตีแรงและยิ่งฝั่งตรงข้ามไอ้นี่เยอะ เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้าม มี มันจะลดการโจมตี ฉะนั้นเราจะไม่ลงอันนี้เพิ่มนะ เก็บไว้ก่อนเผื่อ โอ้โห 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 อ่ะมาแล้ว ตีสวน เก่งนะ เขาฟาร์มมังกรใหญ่เลย โอเค หัว โอ้ กี่โมง จะชนะเขากี่โมง ออกหัวกี่โมงฮัลโหล ตอนนี้เด็กมังกรอ่ะใส่ลีฟไปคุ้มใช้ลีฟตอนนี้แล้วก็เอาไอ้นี่ออกแล้วเอาดากอนเนียมาได้ ว่าแล้วเห็นไหม เป๊ะดุจดังคำทำนาย โอ้โห โคตรแม่น แม่นเหมือนจับวาง แม่นจัดๆนะฮะ120ถ้ามังกรเขาตายอ่ะถ้าเขาตี50ถ้าเขา50โอ้เราน่าจะไม่รอดปะ โอ้ เร็วกว่าเจอเร็วกว่านะ คือถ้ามามันเร็วกว่ามันให้เร็วกว่าสิมันออกหัวก็ชนะไปแล้ว ถ้ามันออกหัวก็ชนะไปนานแล้ว <coughs> ถ้ามันออกหัวก็เกมจบไปแล้ว ออกแต่ก้อยนั่นน่ะออกก้อยแบบ ถ้าหัวนี่คือชนะไปนานจริงๆนะเนียสโดนหัวไอ้นี่โดนออกหัวคือจบไปแล้วจริงๆน่าจะใช้เบรนไปเลยตั้งแต่เมื่อกี้เนาะ โอเคได้เริ่มหลัง อยากให้เราเล่นโพนิต้าจริงๆนี่เกมมันอยากให้เราเล่นมากๆเลยนะนี่ พืชเหรอ meta มหานิยมนะฮะ meta ใหม่ตอนนี้นะเซเลบี้นะครับ โคตรอยากเล่นเลยนะ คือชอบเล่นพืชอยู่แล้วไง และเซเลบี้กับงูเนี้ยมันเก่งมากเลย แต่ว่าโดนเคาน์เตอร์นะครับโดนเคาน์เตอร์ด้วยไออาราคาแซมนะครับ คือถ้าเราไวกว่าได้อะเราก็มีสิทธิ์จบได้นะ ถ้าเธอหน้าอีโวแล้วตีออกหัวนี่คือจบเลยนะ เซเลบี้ก็เซเลบี้นะ อี หัว60 50 60โอ้ my god ก็ต้องหัวดีหรือไม่ก็ได้คันสกิหรือสัตดาจารย์ขึ้นมือนะ เซเลบี้ก็จบได้นะฮะ เซเลบี้ก็หลับได้ โอ้ my god นี่มีความหวังขึ้นมาเลยนี่ double เซเลบี ตัวหน้าน่าจะปล่อยละ น่าจะไปฟาร์มตัวหลังแทนนะคุ้มกว่าจะมาฟาร์มตัวหน้า โอเค potion ออกหัว potion ก็ไม่ช่วยนะหรือถ้า เบรนมาก็ไม่ช่วยเหมือนกัน นะฟาร์มตัวหลังละตัวหน้าปล่อย แล้วมันมาไง แล้วมันมาไง เราใช้เลยดีไหม ถ้าเรา เก็บไว้ใช้ turn หน้า เก็บไว้ก่อนดีกว่ามั้ง เพราะยังไงตัวนี้มันเขาน่าจะปล่อยอยู่แล้ว ตัวนี้น่าจะให้เรากินฟรีอยู่แล้ว ออกหัวมาก็จบเหมือนกัน มันไม่ออกไง แค่มันไม่ออกไง อือฮึ มาแล้ว เมตามหานิยมมาแล้ว คอยเหรียญได้2ครั้งนะครับ ครั้งละหัวละ50 50 50 ปุ๊บ Potion ไม่น่าช่วยอะไรเนาะไม่ต้องใช้ก็ได้ รู้สึก potion จะไม่ช่วยอะไรเราเท่าไหร่ หัวก้อยก็เท่ากัน จะหัวจะก้อยก็ค่าเท่ากัน double เซเลบีฝั่งตรงข้ามนี่คือได้ full meta แล้วสินะเซเลบีกับงูเนี่ย4เหรียญ หัวเหรียญหนึ่งดับเลยน่าใช้ potion นะ อย่างนั้นต้อง2เหรียญ แต่4เหรียญน่าจะออกปะ มันจะเกลือขนาดไม่ออกเลยเหรอ1เหรียญไม่ออก นะ ยังไงมันก็ออกดี จั่วให้ได้ไนเทลจะดีมากๆหรือจั่วได้โพนิต้า เดือนหน้าจะได้เล่นได้โอเคศาสตราจารย์เฮ้90 110จบแล้วนี่ เรียบร้อย ลาก่อนเซเลบรี เราจะคิดถึงนาย ปุ๊บ ชนะเมตา ก็เด็กมันชนะธาตุเนาะ อย่างนั้นแหละนั่นเองนะฮะ เน้นไงล่ะดึงเด่นเด่นเด่น มันชนะไฟอ่ะมันเป็นเด็กไม่มันเป็นไฟมันชนะพืชมันก็ไม่แปลกอยู่แล้วเนาะ โอเคมาอีกสักตาหนึ่งนะ โหเจอเซเลบี้เกือบถอดใจแล้วแต่ว่าดีที่ชนะธาตุไง ดีที่อะไรดีที่ชนะธาตุนะ ไม่งั้นถอดอกถอดใจไปนานแล้ว คือม้ามันไม่ออกเลยอ่ะมันไม่ออกหัวเลยอ่ะ <laughs> ไม่ออกมันไม่ออกหัวไง อย่าบอกนะว่าเจอมิวอีกอ่ะถ้าเจอมิวนี่น่าจะไม่ไหวแล้วนะ คือแบบน่าจะมิวมิวเนาะดูจากรูปจากอะไรแล้ว มิวมิว นี่ก็ขึ้นให้เล่นทุกตาจริงๆอันนี้มาเก่านะฮะ ตัวนี้เท่าไหร่ได้นะ Shuffle your hand to deck อ๋อแล้วก็ทอยใหม่ตามหัว ไม่ชอบเลย กาชาจัดจัด อ่ะมา ดับเบิลมาดุ เริ่มก่อนเนาะ เล่นมังกร จี้น้ำสายฟ้านี่เล่นมังกรนี่นะ ถ้าเล่นมังกรกับนกนี่ก็โอเคเหมือนกันเนาะ เปลี่ยนมือออกหมดเอาหามังกรมาใหม่แต่ว่าถ้าออกก้อยก็จบเลย อย่างนี้ โอ้ไม่ โอ้โห โอ้โห ก้อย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  อ๋อ อ่ะแล้วคืออะไร อ๋อดอการ์ดตามมือคู่แข่งเมื่อกี้มือสี่ แล้วมันจะเก็บออกทำไม ตอนนั้นก็จะเก็บมือผมออกทำไมในเมื่อมือเขามีสี่อยู่แล้ว ผมนี่งงเลย ถึงเมื่อเขาก็มีมือไม่เขาก็ได้มือสี่ป่ะ ไม่เข้าใจ เทิร์นหน้าค่อยแปลง เพราะยังไม่มีอะไรขึ้นมาให้เล่น มาแล้ว Pokemon Research คุณว่าคิดว่าใส่นี่ใส่เนียดเนียดน่าจะคุ้มกว่า ถ้าอยากจะหาของ เพราะว่าอันนี้มันได้จั่วก็จริงแต่ว่ามันอย่างเงี้ยมันต้องเรียงการ์ดอย่างเงี้ยมันถึงจะคุ้มป่ะ ถ้ามันไม่ได้เรียงการ์ดมันก็ไม่ค่อยคุ้มป่ะ จะลืมนะว่าเราแพ้มังกรนี่มาแล้วตาหนึ่งนะฮะ โอเค ถ้าออกหัวนกก็ตายอยู่ดีเนาะ หรือว่าเอาให้ตายเลยก็ดีกว่า ไป บึ้มไปเถอะ บึ้มไป ก่อย จึก หมาใหม่โหดกว่าเดิม คือตอนนี้ไอ้เดพิดแดดอะไอ้ม้าใหม่ม้าเก่าอะร่างเก่าไม่ต้องใช้ละใช้ม้าใหม่แทนเลยคุ้มกว่า คุ้มในการเล่นแบบเยอะกว่าเดิมเยอะมากๆเนาะ หรือจะเล่นเป็นแมกมาใหม่ก็ได้ถึงแม้จะเสียจี้หมดก็ตามแต่ว่า มันสามารถตีแรงๆได้นั่นเองนะฮะ เก็บเบลนไว้เล่น turn หน้า ไว้ตีมังกรโอเค มังกรโดนแน่ คุณพ่อให้ไลเทลคุ้มกว่านะคุณพ่อจริงๆไม่ค่อยชอบแมกมาใหม่นะมันเล่นยากนิดนึง โอ้ตายนกเบิดนกเบิดนกเบิด ทรูม คาพูม โอเคเขาตั้งบอร์ดไม่ทันเราแล้วยังไงก็น่าจะชนะอยู่ดีนะ ไม่น่าทันนะยังไงก็โดน เพราะว่าเราเอาใช้เบลนแน่นอนนะ turn นี้ ถ้าเขาอีโวก็โดนอยู่ดี อีโวไหม อีโวก็ต้องดูว่านายเทลขึ้นไหมถ้านายเทลขึ้นมาก็จบเลย โอเคสับเอานายเทลขึ้นมาดิ อ๋อไม่ได้แล้วเบลนไปแล้ว ได้สับลีน โอเคคันสกิมาก็จบอยู่ดี ยังไงก็จบอยู่ดีนะฮะ โอ้ มาครบเลยทุกอย่าง Evolution เรียบร้อย จบแล้วนะ ล้างแค้นได้สำเร็จนะครับล้างแค้นมังกรได้สำเร็จ เรียบร้อยก็ อันนี้มันเป็น deck อัปเดตเนาะลูกเล่นก็เพิ่มมานิดหน่อยจริงๆมันแค่อัปเดตม้าใหม่คือแบบ แค่ม้าใหม่อย่างเดียวอะให้ดีคือเปลี่ยนโพนิต้าเก่าเป็นโพนิต้าใหม่ด้วยนะมาล้างหนึ่งอะเพราะว่า มันคุ้มกว่าที่จะเล่นเพราะว่า มันสามารถตี40ได้จากตี20เป็นตี40ได้อย่างเงี้ยมันคุ้มสุดๆไปเลย ก็ ประมาณนี้กับ deck ของคุณพ่อนะครับคุณพ่อใส่คันสกิไว้นะเพราะว่า ไอจิโอวานี่อ่ะเพราะว่ามันคุ้มในการเล่นอย่างที่เห็นนะ มันสามารถตีไปถึง110หรือตี10ตี100ได้โดยการใช้ไนเทลมันค่อนข้างที่จะคุ้มในการที่จะมาเล่นนั่นเองก็ ประมาณนี้กับ deck ม้านะครับก็ไปลองจัดลองเล่นดูได้เนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้ว ถ้ายังเปิดเกลืออยู่ก็อาจจะเป็น deck อัปเดตไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าได้ของใหม่แล้วอ่ะคุณพ่อจะเปลี่ยนไปใส่ของไปเล่น deck ใหม่แทนอย่างได้มิวอย่างนี้หรือได้ บูเตล่าได้ มีแค่อย่างเดียวที่คุณพ่อคิดว่าน่าจะไม่ได้เล่นคือ เกียร์ดอลลาเกียร์ดอลลาเกียร์ดอนแต่เกียร์ดอสแต่ว่าถ้ามันได้ก็อาจจะเล่นให้ดูนะครับก็ ไว้เราติดตามแล้วกันตอนนี้คืออยากเล่นมิวอยากเล่นมิวอยากเล่นเซเลบี้อยากเล่นพวกฟุตปูเตล่าหรืออยากเล่นเอาจริงๆไอ้นี่ก็อยากเล่นนะนก พิเจียนอะพิจอร์ดพิจอตโตนั่นแหละก็น่าเล่นนะครับก็ วันนี้ประมาณนี้ละกันวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ